ในวันหยุด ติวเตอร์รีบตื่นตั้งแต่เช้า
พ่อครับ แม่ครับ ไปทะเลกันเถอะ
ทั้งครอบครัวขึ้นรถ และขับมุ่งหน้าไปทะเล รถจอดใกล้ชายหาด ติวเตอร์กระโดดลงจากรถอย่างดีใจ
ว้าว ทะเลกว้างใหญ่จังเลย คุณพ่อ คุณแม่ครับ น้ำทะเลใสมากๆเลยครับ
แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาก็ชะงัก
โอ้โห ทำไมมีขยะเยอะจัง
ติวเตอร์รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เห็น จึงหันไปหาคุณพ่อ คุณแม่ของเขา
พ่อครับ แม่ครับ เรามาช่วยกันเก็บขยะเถอะ
ดีเลยลูก
เรามาทำให้ทะเลสวยกันเถอะ
ติวเตอร์ตั้งใจเก็บขยะ เพราะอยากให้ทะเลสะอาด หลังจากช่วยกันเก็บขยะ ชายหาดก็ดูสะอาดขึ้นมาก
หนูเป็นเด็กดีจริงๆ ขอบใจนะลูกที่ช่วยทำให้ทะเลสะอาดขึ้น
ทุกคนที่เดินเล่นแถวนั้นปรบมือ ติวเตอร์ยิ้มกว้าง เขารู้สึกภูมิใจมาก
วันนี้ลูกของพ่อทำให้ทะเลกลับมาสวยอีกครั้ง
ลูกเก่งมากเลยนะ ที่ช่วยกันรักษาความสะอาด
ผมดีใจมากครับ ที่ได้ช่วยให้ทะเลสะอาดครับ เพื่อนเพื่อนทุกคนช่วยกันดูแลธรรมชาติด้วยนะ โลกของเราก็จะน่าอยู่ขึ้น บายบาย แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ